Hi everyone, this is the new class. คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าเราก็จะสามารถสร้างประโยคคำพูดได้ด้วยตัวเราเอง เริ่มกันตั้งแต่พื้นฐาน ปรับพื้นฐานให้ใหม่เลยนะคะ เรียงลำดับจากง่ายไปยาก เรียนรู้ได้เร็ว เน้นความเข้าใจเป็นหลัก ได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ ได้ทุกทักษะ ทั้งการฟัง พูด อ่าน เขียน แล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ เราไปเริ่มในเรื่องของคำศัพท์กันเลยนะคะ คำแรก กะหล่ำปี cabbage C A B B A G E cabbage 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 กะหล่ำปลี คำต่อไปค่ะ หัวหอม onion O N I O N onion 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 หัวหอม คำต่อไปนะคะ โรงแรม hotel H O T E L hotel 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 โรงแรม คำต่อไปค่ะ นักแสดงที่เป็นผู้ชาย actor C A T O R actor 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 นักแสดงที่เป็นผู้ชาย คำต่อไปนะคะ นักแสดงที่เป็นผู้หญิง actress A C T R E S S actress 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 นักแสดงที่เป็นผู้หญิง คำต่อไปค่ะ ดวงดาว star S T A R star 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 ดวงดาว คำต่อไปนะคะ นักท่องเที่ยว tourist T O U R I S T tourist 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 นักท่องเที่ยว อย่าลืมนะคะ มีเสียงยาวแล้วก็เสียงหนักลงท้ายก็คือตัว st ให้ออกเสียงทั้งคู่เลยนะคะ เป็น st st แบบนี้นะคะ tourist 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 โอเคไหมคะ คำต่อไปนะคะ เสื้อกันฝน raincoat R A I N C O A T raincoat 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 เสื้อกันฝน คำต่อไปค่ะ เสื้อกันหนาว overcoat O V E R C O A T overcoat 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 เสื้อกันฝน คำสุดท้ายค่ะ คนขับรถ driver D R I V E R driver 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 คนขับรถ ค่ะ นี่ก็จะเป็นคำศัพท์ของคลิปนี้นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทวนพื้นฐานกันสักนิด เพื่อที่จะนำไปต่อยอดนะคะ ในคลิปถัดไป ลองมาดูประโยคนี้กันค่ะ สมมุติเราพูดว่า this is a cabbage ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร ลองคิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย ประโยคนี้ก็หมายความว่านี่คือกะหล่ำปลี This is a cabbage ประโยคแบบนี้ค่ะ ก็จะตรงตัวเลยนะคะ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ แล้วถ้าเราจะพูดว่า นี่คือคนขับรถ นี่คือคนขับรถ เราจะต้องพูดว่ายังไงนะคะ โอเค ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ This is a driver นี่คือคนขับรถ อีกสักประโยคนะคะ แล้วถ้าเราจะพูดว่า นี่คือหัวหอม นี่คือหัวหอมล่ะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จะต้องพูดว่า This is an onion. This is an onion. โอเคค่ะ ทุกคนยังจำกันได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ เป็นกะหล่ำปลีหัวนี้ จากเมื่อกี้นี่คือกะหล่ำปลีใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนใหม่เป็นกะหล่ำปลีหัวนี้ กะหล่ำปลีหัวนี้ เราจะพูดยังไงดีคะ คิดสิคะ กะหล่ำปลีหัวนี้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะต้องพูดว่า this cabbage this cabbage กะหล่ำปลีหัวนี้ แต่ว่าจริงๆคำพูดนี้ค่ะ มันยังไม่ใช่ประโยค ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่า อ้าว กะหล่ำปลีหัวเนี้ย แล้วยังไงต่อเหรอ กะหล่ำปลีหัวเนี้ยทำไมเหรอ คือมันยังไม่จบประโยคไงคะ ซึ่งถ้าพูดแค่นี้บางทีคนฟังก็จะมีคำถาม ทีนี้เราลองมาทำความเข้าใจกันค่ะ ถ้าเราบอกว่านี่คือกะหล่ำปลี พวกเราจำกันได้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้ this is a cabbage แต่ถ้าเราจะบอกว่ากะหล่ำปลีหัวนี้ เราก็จะเอาคำว่ากะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ ไปวางไว้ด้านหลัง this ได้เลย ก็จะกลายเป็น this cabbage this cabbage กะหล่ำปลีหัวนี้ เข้าใจกันไหมคะ โอเค เข้าใจนะคะ เอาใหม่ค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าหัวหอมหัวนี้ เราก็จะต้องพูดว่า คิดสิคะ ถูกต้องค่ะ this onion this onion หัวหอมหัวนี้ แล้วถ้าเป็นคนขับรถคนนี้ล่ะคะ เราจะพูดว่ายังไงนะคะ ใช่ค่ะ this driver this driver โอเคกันใช่ไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ที่เราจะพูดว่ากะหล่ำปีหัวนี้ หัวหอมหัวนี้ คนขับรถคนนี้ มันยังไม่จบประโยคใช่ไหมคะ ที่บอกมาตั้งแต่ตอนแรก เพราะเราไม่รู้ว่ากะหล่ำปีหัวเนี้ยทำไมอ่ะ หัวหอมหัวเนี้ยแล้วยังไงต่อดีอ่ะ ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจะพูดให้จบประโยคนะคะ เราก็จะต้องพูดว่ากะหล่ำปลีหัวเนี้ยอยู่ในตะกร้า เห็นไหมคะ แบบเนี้ยก็จะชัดเจนสมบูรณ์เป็นประโยคที่ perfect นะคะ หรือหัวหอมหัวเนี้ยอยู่ในจาน แบบนี้เป็นต้น เข้าใจกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูประโยคกันค่ะ อย่างเช่นเราจะบอกว่านักแสดงชายคนนี้อยู่ในโรงแรม เราจะพูดว่ายังไงคะ ลองคิดสิคะ จำได้กันใช่ไหมคะ ประโยคพวกนี้เราเรียนมาแล้วนะคะ นักแสดงชายคนนี้เราก็จะพูดว่า this actor ใช่ค่ะ this actor อยู่ในโรงแรม ประโยคแบบนี้อย่าลืมนะคะ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษตรงกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น นักแสดงชายคนนี้อยู่ในโรงแรม เราก็จะพูดว่า this actor is in the hotel. This actor is in the hotel. โอเคกันไหมคะ โอเค มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ เช่นเราจะบอกว่า นี่คือนักท่องเที่ยว นี่คือนักท่องเที่ยว เราจะพูดว่ายังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ This is a tourist. This is a tourist. นี่คือนักท่องเที่ยว แต่เมื่อไรก็ตามที่เราจะบอกว่า นักท่องเที่ยวคนนี้อยู่ในโรงแรม นักท่องเที่ยวคนนี้อยู่ในโรงแรม เราก็จะต้องพูดว่า คิดสิคะ คิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะต้องบอกว่า this tourist is in the hotel. This tourist is in the hotel. โอเคค่ะ ทุกๆคนเก่งมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจกันแล้วนะคะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะ เราไม่เอาคำว่านี้แล้ว แต่เราต้องการคำว่านั้นบ้าง คำว่านั้นยังจำกันได้ใช่ไหมคะ This คือคำว่านี้ แล้วคำว่านั้นล่ะคะ ค่ะ ก็คือคำว่า that ทีนี้ถ้าเราต้องการจะพูดว่า ดาวดวงนั้น กะหล่ำปลีหัวนั้น หรือนักท่องเที่ยวคนนั้น เราก็แค่เปลี่ยนจาก this มาเป็น that ก็จะกลายเป็น ดาวดวงนั้นก็คือ that star กะหล่ำปลีหัวนั้น that cabbage นักท่องเที่ยวคนนั้น that tourist โอเคใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะวิธีการเรียนกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ พวกเราก็ยังสามารถนำไปสอนลูกหลานของพวกเรานะคะ ให้เป็นเด็กสองภาษาได้เลยนะคะ หรือถ้ายังเรียนกันอยู่ หรือต้องการที่จะเอาไปสอบในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาไปสอบได้ ซึ่งทำให้เราได้คะแนนสูงอีกด้วยนะคะ การเรียนของ The New Class เนี่ยค่ะ ได้ทุกทักษะเลย ก็อยากเห็นทุกคนค่ะ มีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดี เอาไปใช้ได้จริง เพราะว่ามันก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น และสำหรับ The New Class นะคะ ก็มีคอร์สเรียนในกลุ่มปิด Facebook ด้วยนะคะ ซึ่งมีแค่ สอง คอร์สเท่านั้นเอง และ สอง คอร์สเนี้ยก็อาจจะทำให้หลายๆคนค่ะ กลายเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ไปสอบถามกันได้นะคะ ที่ LINE ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ เริ่มเลยนะคะ เป็นรูปประโยคตัวอย่างที่ให้เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างคำว่า this is กับ this แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะพูด โอเคไหมคะ ก็นึกให้เห็นภาพในใจนะคะ โอเค เริ่มเลยประโยคแรก This is a raincoat. This is a raincoat. จำได้ใช่ไหมคะว่าแปลว่าอะไร โอเค ประโยคต่อไปค่ะ This raincoat is in the wardrobe. This raincoat is in the wardrobe. This is an overcoat. This is an overcoat. This overcoat is on the rail. This overcoat is on the rail. That is a tourist. That is a tourist. That tourist is in this hotel. That tourist is in this hotel. That is an actress. That is an actress. That actress is in that hotel. That actress is in that hotel. โอเคค่ะทุกๆคน ถ้าเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความเข้าใจกันดูสักนิดนึงนะคะ ก็จะให้ทุกคนค่ะ สร้างประโยคคำพูดจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราเรียนมาเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเวลาให้คิดสักนิดนึง โอเค เริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรก เสื้อกันหนาวตัวนั้นอยู่ในตู้ไหม เสื้อกันหนาวตัวนั้นอยู่ในตู้ไหม คิดค่ะ ตอบค่ะ Is that overcoat in the wardrobe? Is that overcoat in the wardrobe? ข้อต่อไปค่ะ นี่คือเสื้อกันฝน นี่คือเสื้อกันฝน คิดค่ะ ตอบค่ะ This is a raincoat. This is a raincoat. โอเค ข้อต่อไปค่ะ เสื้อกันฝนตัวนี้อยู่ในกล่องใบนั้น เสื้อกันฝนตัวนี้อยู่ในกล่องใบนั้น คิดค่ะ ตอบค่ะ This raincoat is in that box. This raincoat is in that box. ข้อต่อไปค่ะ นักแสดงชายคนนี้เป็นนักเรียนใช่ไหม นักแสดงชายคนนี้เป็นนักเรียนใช่ไหม คิดค่ะ ตอบค่ะ Is this actor a student? Is this actor a student? ข้อต่อไปค่ะ ใช่ นักแสดงชายคนนี้เป็นนักเรียน ใช่ นักแสดงชายคนนี้เป็นนักเรียน คิดค่ะ ตอบค่ะ Yes, this actor is a student. Yes, this actor is a student. ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่หัวหอม นั่นไม่ใช่หัวหอม คิดค่ะ ตอบค่ะ That is not an onion. That is not an onion. ข้อต่อไปค่ะ หัวหอมอยู่ในถาดใบนั้น หัวหอมอยู่ในถาดใบนั้น คิดค่ะ ตอบค่ะ The onion is on the tray. The onion is on the tray. ข้อต่อไปนะคะ นักท่องเที่ยวอยู่ในรถโดยสารคันนั้นใช่ไหม นักท่องเที่ยวอยู่ในรถโดยสารคันนั้นใช่ไหม คิดค่ะ ตอบค่ะ Is the tourist on that bus? Is the tourist on that bus? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นักท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ในรถโดยสารคันนั้น ไม่ นักท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ในรถโดยสารคันนั้น คิดค่ะ ตอบค่ะ No, the tourist is not on that bus. No, the tourist is not on that bus. ข้อต่อไปค่ะ นักแสดงหญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน นักแสดงหญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน คิดค่ะ ตอบค่ะ Where is that actress? Where is that actress? โอเคกันใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง ถูกกันไหมเอ่ย ถูกกันหมดเลย โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกๆคนเข้าใจกันแล้วนะคะ สำหรับการที่เราจะใช้หรือการที่เราจะพูดว่า นี่คือ หรือนั่นคือ ก็คือ this is that is ใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่เราต้องการจะเน้นหรือต้องการจะย้ำ เราก็จะต้องเอาคำว่า that ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วยคนสัตว์สิ่งของที่เราจะพูดถึง อย่างเช่น เด็กผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ นี่คือการเน้นก็จะกลายเป็น that boy หรือเด็กผู้ชายคนนี้ this boy เห็นไหมคะ เป็นการเน้น เราก็เอา this หรือ that ตามด้วยคนสัตว์สิ่งของนั่นเอง โอเคค่ะทุกๆคน และนี่ก็คือการเรียนของ The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูแล้วเข้าใจ คิดว่ามีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้ญาติพี่น้องของเรา เพื่อนๆของเรา คนที่เรารัก คนที่เรารู้จักได้มาดูกัน ใครชอบก็กดติดตามกันได้นะคะ ใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่าเรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ See you next time. Bye bye.